สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกันอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 2 ของการเรียนสุขศึกษาและพละศึกษาในหัวข้อการทดสอบสมรรถภาพทางกาย วันนี้เราจะมาทดสอบสมรรถภาพทางกายในหัวข้อที่ 2 คือการวิ่งเก็บของค่ะ อุปกรณ์ของเราก็จะมีท่อนไม้2ท่อนนะคะ ที่มีขนาดเท่ากัน ถ้าไม่เอาท่อนไม้หรือเอาวัสดุอุปกรณ์อื่นก็ได้ แต่ให้มีขนาดที่เท่ากันนะคะ และช่อง ระยะห่างระหว่างผู้ปฏิบัตินะคะ ประมาณ 10 เมตร ช่องระหว่างผู้ปฏิบัติประมาณ 10 เมตรนะคะ ให้จับเวลาด้วยนาฬิกาจับเวลาหรือโทรศัพท์ที่เราสะดวกหาได้นะคะ จับเวลาในการปฏิบัติ วิ่งไปกลับ มาหยิบอุปกรณ์1ชิ้นกลับไปวางทางฝั่งตรงกันข้ามนะคะ ผู้ปฏิบัติก็จะอยู่ฝั่งตรงกันข้าม หยิบ2ชิ้นเรียบร้อยนาฬิกาก็จะหยุดแล้วก็บันทึกผลแล้วมาเทียบกับตาราง กับการประเมินสมรรถภาพทางกายค่ะรอดูรอชมนะคะ พร้อมไป หยิบทีละ1ชิ้นนะคะ แล้วหยุดเวลา ทำแบบนี้นะคะแล้วบันทึกผลการทดสอบกิจกรรมลงไปใน สมุดหรืออุปกรณ์ที่เราจดบันทึกไว้แล้วรายงานผลมายังคุณครูน้ำหรือครูประจำชั้นนะคะและเทียบกับเกณฑ์มาตรฐานที่เราจะให้ไป ขอให้เด็กๆห่างไกลนะคะโควิดรักษาสุขภาพให้ดีล้างมือบ่อยๆออกกำลังกายเยอะนะคะสวัสดีค่ะ